บางพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงอยู่เนี่ยก็ยังต้อง ติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับเพราะว่าตัวเลขบางพื้นที่เนี่ยยังค่อนข้างจะสูงอยู่เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยก็คงยังต้องใช้บังคับใช้ไปอีกระยะหนึ่ง การตรวจหาผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อเชิงลุกเนี่ยเราก็ยังต้องทำอยู่นะครับเพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจติดตามในครัวเรือนต่างๆตัวเลขที่สูงขึ้นตอนหลังเนี่ยดูก็คือว่าถ้าลงไปดูลึกๆเนี่ยก็คือจากการที่เราใช้มาตรการการตรวจ เชิงลึกมากขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถึงวันนี้เนี่ย ถ้าภาพโดยรวมเนี่ยถ้าไปดู ตัวเลขสถิติแนวโน้มทั้งประเทศนี่ลดลงแต่ในพื้นที่เสี่ยง ในหลายพื้นที่ก็ยังคงต้อง ติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นยังคงต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชน ในการที่จะดูแลเรื่อง การรักษาระยะห่างก็ดีการสวมหน้ากากอนามัยก็ดีการใช้เจลล้างมือก็ดีสิ่งเหล่านี้ยังต้องทำอยู่ควบคู่ไปกับการเร่งรัดในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนตามกำหนดเวลาที่ได้ แจ้งลงทะเบียนกันเอาไว้ รัฐบาลเองก็พยายามที่จะ จัดหาวัคซีนให้เป็นไปตามเป้าหมายให้เป็นไปตามแผนงานที่ได้แจ้งกับพี่น้องประชาชนแล้วหวังว่าสิ้นปีนี้ เราคงจะได้ยินหรือว่าได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับทั้งภาพรวมของประเทศเพราะฉะนั้นในขณะนี้เนี่ยผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดคือทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนได้เร่งรัดในการที่จะได้รับวัคซีน
อ๋อ นี่ทำเป็นลานละหมาด